ผมมีไข่ที่เหลือจากแก้บนมานะครับ ก็ ไม่รู้กินได้หรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวจะทำเป็นไข่พะโล้ครับ ซื้อไก่ปีกไก่กลางมา แล้วก็ผงสำเร็จรูปครับ แล้วก็เต้าหู้มาอันหนึ่งทำไข่พะโล้กินดีกว่า ทิ้งก็เสียดาย ให้คนอื่นก็ไม่มีใครเอาครับ ไปครับ ผมมีกระเทียมพริกไทย เพิ่มเติมไปหน่อยหนึ่งครับ แล้วผมจะใส่ ผง พะโล้สำเร็จรูปครับ ลงไปเลย ดูซิว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะแต่ผมคิดว่านะผมจะต้องเพิ่มเติมครับ เดี๋ยวจะเอาผงพะโล้เพิ่มลงไปหน่อยนะครับ กับพวกเครื่องปรุงต่างๆสักนิดหน่อยครับ ผมใส่ไข่ตามลงไปเลยครับ ไข่แก้บนครับ และตามด้วยปีกกลางไก่ครับ ที่ซื้อมา เมื่อเย็นนี้ กับเต้าหู้นะครับ มื้อนี้ก็น่าจะ ถ้าไม่รวมไข่ 80 บาทครับ ผมจะขอเติมผงพะโล้ไปสัก ช้อนชาหนึ่งครับ เมื่อสักครู่นี้ผมแอบชิมแล้วนะครับ มันก็มีรสชาติแล้วนะฮะสำหรับผงสำเร็จรูปของเขาแต่ผมจะเพิ่มน้ำตาลปี๊บไปสัก1หัวแม่มือครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวสัก2ช้อนโต๊ะครับ เพราะว่าที่เขา สำเร็จรูปมาคือไข่แค่4ใบถึง5ใบอะไรเนี่ยครับ แล้วก็ เนื้อสัตว์ก็ไม่มากแต่ของผมใส่เยอะเกินครับอันนี้ก็เลยต้องเพิ่มเติมเครื่องปรุงหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาดูไข่ อุ้ยร้อน แก้บนกันหน่อยครับนี่โอ้ยไข่พะโล้แก้บนครับ น่ากินอ่ะ นะทิ้งไปก็เสียดายเนี่ย ตอนนั้นอ่ะผมพยายามจะแจกเขาแล้วนะแต่มันไม่มีคนที่จะ เอานะฮะเพราะว่า ไม่รู้ไงอ่ะ ผมก็เลยต้องเอากลับมานะครับในบางส่วนเนี่ยครับ นี่ ไข่แก้บนครับ กินได้นะไม่เป็นไรใครรู้บ้างครับว่ากินไข่แก้บนแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าช่วยบอกทีนะครับ บังเอิญมากเลยครับเมื่อสักครู่นี้ไปเปิดตู้เย็นเจอต้นผักชีครับนี่ผมเลยเอารากมา ใส่ซะหน่อย เพิ่มเติมไปทีนี้เกือบจะครบเครื่องของเราแล้วนะครับเนี่ย ผมคิดว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับไข่แก้บนของผมนะครับเรียบร้อยไข่แก้บนเอามาทำเป็นไข่พะโล้ครับเสร็จเรียบร้อย เราได้กับข้าวอีกหนึ่งอย่างครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ไข่แก้บนจะกินได้ไหมเนี่ยสวัสดีครับ